อีโจ้อีโจ้
นี่นะคะ
อีโจ้อีโจ้
นี่นะคะ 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 อีดอก เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว
Wow.
เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นตัว ว้ายใส่ตูด เออ มาสิ
อีโจ้อีโจ้
หรือว่าจุ๊บเหม่งมีอะไร โอ้ยกูเจอตัวอะไรเนี่ย กูเจอแพนทิออนโอ้ยแล้วลูกน้องกูตายเวอร์สหายลูกใจเย็นๆอ้อยมาละมิจูกลับมาละตัวหนึ่ง ว้ายอะไรเนี่ย อีดอกมึงมันเป็นอะไรอ่ะฮะแพนทิออนไปโอ้โหอีเหี้ย อีสัตว์โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย อีแพนทิออนมึงโกงอ่ะอีดอกตัวมึงอ่ะอุบาทอีดอกควรโดน nerf ไปได้แล้วชีวิตเนี้ย ไปแล้วแม่กำลังไป สวย
เท่เลย
จับมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
กระโดด อีดอกตายซะมันน่าอีดอกอย่าคาเลียมมันน่า มาค่ะ โอ้มันเป็น จริงนะตัวมันอุบาทนะเนี่ย
จุ๊มเหม่งมีอะไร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 
กูยอมตายค่ะไปทันปะ ฉันจะไปทันไหม สั้นมาก โอ้ยให้กูอ้อมมาทำไมเนี่ย บีบีกัดมัน นี่นะคะอีดอก หายนะแม่อุ้ย เอามันเอาอีโอ้ย โอ๊ย มันรอดหมดเลยอ่ะ นี่บีบี้กัดมัน โอ้กระโดดแต่กูอีกกู skill หนึ่งไม่โดน เออบีบี้กัดมันเป็นไงล่ะอีดอกมั่นกับกูดีนะพวกมึงอ่ะเราได้แล้วนะคะดักเบดชิ้นแรกนะคะที่เราจะออก กูหาอีพวกมิจูก่อน
อีโจ้อีโจ้
เป็นไงล่ะมิจูมาแล้วค่ะ กูจะลุมเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานเลยมิจูกัดมันบีบี้กัดมัน โอ้ยหมาหมาหมาวิ่งอย่างหมาค่ะ มาได้อันติมาได้อันติ วิ่งอย่างหมาค่ะอีดอก นี่นะคะ อุ๊ย โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ประทัดเวอร์ ว้าย กูใช้มานาเยอะมากอีดอกมิจูเนี่ย
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ใครเอาผัวกูฉันมาเอาผัวคืนมาไม่มีวันความรักให้ไม่ได้
มาแล้ว โอ้ย อีเหี้ย มิจูอีดอก มาช้ามากกระเทยมิโจแม่กำลังไป มิโจ้ไปเลยลูก
จุเมงมีอะไรจุเมงมีอะไรจุเมงมีอะไร
ทำไมมึงทำไม มึงทำไม ฮะมึงทำไม มึงทำไม
กูเมงมีอะไร
มึงทำไมฮะ
มีอะไร
มึงทำไมฮะ มึงทำไมฮะมึงทำไมคะมึงมาทำไมคะมึงกระโดดลงมาทำไมคะ มึงอย่ามั่นนะคะดอก มึงมาค่ะมิจูโอ้ นี่ค่ะต่อไปออกแบ็คเคเวอร์ค่ะแบ็คเคเวอร์ ว้ายอีดอกลูกกูตายอีกแล้ว
อีโจ้อีโจ้
จับมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
นี่นะคะ ทำไมมึงทำไม โอ้ยอีดอกเอ้ยโอ้ยสามีล่ามันมาว่ะ กินลูกอมกันงำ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 วายลูกกูตายกันอีกแล้วว่า
อีโจ้อีโจ้
นี่นะคะอีดอก นี่นะคะ นี่นะคะ ว้าย
A few moments later.
อีโจ้อีโจ้
นี่นะคะ มึงอยู่ไหนพวกมึงอะ พวกมึงอยู่ไหนฮะ ฮะพวกมึงอยู่ไหนฮะ พวกมึงอยู่ไหนฮะ อีดอกกูเก็บ4ค่ะพวกมึงอยู่ไหนคะ หืม ว้าย
อีโจ้อีโจ้
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะอีดอก อะไรอีมิโจ้มึงมาทำไม อีเด็กดอกมึงมาทำไม เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเถอะนะมึง เดี๋ยวมึงมาเลย เออเอาสิอีดอก อุ๊ย เอ้ามันล่องหนนะอีดอก พลังจ่าฝูงอีดอก นี่นะคะ โหเยอะนะ
อีโจ้อีโจ้เตตรามาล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 า
หมากัดค่ะหมากัด หมากัดค่ะหมากัด ว้า หล่อนมีมังกรไฟหล่อนก็เปิดมาสิว้า <laughs> แรงมาก เอาสิ
อีโจ้อีโจ้
กัดมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
โอ้ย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  อะไรมึงเมาอะไรฮะ มึงเมาอะไรอุ๊ย โอ้แรงมากไปค่ะ อีหมาบ้ามันเอาแล้ว
อีโจ้อีโจ้
นี่ค่ะได้เวลาที่กูล้างแค้นค่ะ นี่ค่ะอีดอก
Wow.
A few moments later.
นี่นะคะ สิ่งที่กูจะทำ โอ้ย โอ้โห อุ๊ยมันรู้ว่า โอ้ยอีสามิล่า ว้าย วัด
กัดมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
นี่เป็นเหี้ยอะไรมึงคนระดับกูกับกูค่ะ นี่นะคะคนละระดับกับกูค่ะ โอ้ยคุณพี่ นี่ค่ะคนละระดับกับกูค่ะ มิจูเขามาแล้วค่ะ อีดอกทอง โอ้โห จีจีค่ะทุกคน ตอนแรกมาถึงก็ได้ A บวกก็ไม่เป็นไรนะคะ ดู damage กัน ว้าย 60,000 อีดอกแล้วดูค่า35ตัวอีดอกคือแบบเยอะมากนางมิจูไม่แน่ตัวนี้อาจจะเป็น main ชั้นตัวต่อไปก็ได้เพราะว่าในสิ่งที่ mid lane เนาะคือขาดตัวกายภาพฉันเล่นตัวกายภาพไม่เป็นเลยแม้แต่อีลิเลียก็เล่นไม่เป็นแม้แต่ยาสุโอะหรือว่าโยเนะหรือว่าเซตเงี้ยเล่นไม่เป็นเลยตัวกายภาพเคียน่าก็พอเล่นได้แต่ไม่ได้เล่นช่ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันแอบเล่นยากทุกตัวที่ฉันพูดมาแต่ฉันรู้สึกว่าตัวนี้ก็โอเคตัวนี้ทำให้แบบเล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ damage ตั้ง 60,000 ก็เล่นง่ายไหมล่ะ เอาละค่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ถ้าอยากให้เล่นตัวละครไหนอีกคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปนะคะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะคะ บาย